โผลฟกัสใหญ่โฟกันแหวนโฟกันลูก,ก่อนอ,อ,อโมเมนต์ปูกขอเนาะลีลี่แตกจะได้บ้างหนูว่าทุกคนน่ะน่าจะเห็นคลิปไปอยู่แลว้วว่าแบบว่าพี่ชินร้องไห้หนักกว่าหนูคือหนูว่าหนูเข้าใจแล้วว่าคนที่บอกว่าหูดับมันเป็นยังไงเนี่ยเพราะหนูไม่ได้ยินอะไรเลยหนูคือแม่หนูยายหนูทุกคนน่ะถือโลมวิวแมรี่มีหนูยังไม่เห็นเลยพอหนูแบบเดินลงจากรถปุ๊บตาหนูอะส่องไปที่พี่ชินอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็เหมือนจะร้องเพลงแล้วร้องเพลงไม่ออกร้องให้แทนเป็นซวน่เาบอกว่าินี้ยากมากแล้วก็ทำสำเร็จนะาก็ก็เกือบโป๊คือหนูคือถ้ายอมรับจริงๆเราก็รู้แหละว่าแบบต้องเดือนนี้แหละมั้งเพราะมันก็ครบรอบ10ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดในใจได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอวันครบรอบผ่านไปก็ยัง หลังจากนั้นอยู่ดีเขาก็ขอคิวว่าไปกินข้าวกัาอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอะพี่ชินเขาไม่ขอคิวไงพี่ชินเขาบอกว่าแบบจะเจอก็เจอ,เ,จอเลยจะไม่มีการมาล็อกวันกันก่อนหน้านี้หนูก็เลยเออ,เออไปสิอยู่ดีก็แบบเป็นวันนั้นจริงจริงเ,นเ,เหนูเอ๊หนูเอ๊ตั้งแต่เขาขอคิวแล้วาาเพราะว่าเหมือนพี่ชินบางคนนี้หนูพี่ๆน่าจะรู้เขาง่ายมากๆาาเขาแบบเขาชิลมากแบบเขาชิลอะค่ะอยู่ดีหวนล็อกเลยนะล็อกคิวแบบ แปลไม่ปกติใช่หมาเราก็เป็นสายมูเหมือนกันว่าถ้าขอจังหวะนี้มันจะดีไม่ช่วงเวลานี้เราอยู่เป็นมูมาแล้วโนโนหนูนั่นมวละแต่หนูมวละคือหนูไม่ได้มูเราไม่เคยมูเรื่องความรักเลยแต่หนูว่าดูหมอดูบอกว่าช่วงกระยุของหนูน่ะแบบต้องต้องแต่งหรือว่าอะไรประมาณไหนตัวเขาเองก็ด้วยเหมือนกันต้องพร้อมแล้ว ริมทะาลก็อยากจะแต่งริมทะเลอะค่ะคือเราเป็นฟิลแบบว่าเป็นฟิลแบบว่าฝรั่งทั้งคู่ก็เลยอยากจะแบบว่าโฟกัสอะไรที่มันแบบว่าอบอุ่นที่สุดเลยหนูก็อยากใจหนูอยากเล็กแต่ชินก็ชอบเล็กแต่คนเราข้างไม่อยากให้เล็กใช่กับ คือถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้อะค่ะเป็นวีดิ้งปาร์ตี้ก็อาจจะเป็นปีหน้าปีนี้ยังไม่ทันจริงๆแต่อาจจะเป็นแบบว่าออฟิเชียลแบบออฟิเชียลจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นปีนี้หนูว่าน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วะค่ะได้หนูจะแจะ้งป่าจจจะะเรรียยกกกว่่่าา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 ออองงนคตมมั้หี่ิมก็หนูก็มองเห็นด้วยกับพี่ชิมเหมือนกันเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็ทํางานแบบ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจริงๆอะไรทางานกันแบบสุดๆเลยแล้วก็เราโฟกัสกันที่งานแล้วก็โฟกัสการทําบ้านบ้านเหมือนทุกคนน่าจะเห็นแล้วาแบบโหมันมันใช้แรงกายแรงใจใช้เงินทุกอย่างด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอามันไปทุ่มกับบ้านก็เลยเรียกของเรียนของโอ๊ยข่าวจากไหนแม่ใหญ่ยังงาการไม่ถึงไม่ถึงแต่นั่นแหละใช้ประมาณไม่ถึงค่ะไม่ถึงไม่ถึง แปลเทนคือหนูโดนถามเยอะมากแต่แบบว่าหนูไม่ไอยากให้โฟกัสแบนเลยคือแบบไม่ว่าจะแบบพี่ชินจะแบบให้อะไรหรือว่าแบบยังไงหนูโอเคแฮปปี้หมดอยู่แล้วเลยค่ะขอไม่พูดขอเดาเป็นฟิลแบบว่าเราเล่นเกมกันดีกว่าเป็นฟิลดาเลยให้เดาใช่ก็ใครดาวถูกก็ดีเอ็มมาเดี๋ยวจะบอกเพื่อนเพื่อนคือแบบ ไม่ไม่ท้ออยู่เทียบกันไม่ได้เลยอ๋อหลอกหรอกไม่ค huh. ือเพื yeah. <passar tear> <tes> in ่อนๆไหนแฮปปี้เพราะว่าเขาเห็นการเจริญเติบโตของของลี่กับพี่ชินอยู่แล้วตั้งแต่แบบส็มัางตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้เลยทุกคนก็แบบสักทีทุกคนคือแบบลุ้นกันหนูว่าทุกคนคือร้องไห้ไปกับหนูร้องไห้กว่าหนูอะค่ะใช่ก็เรียกว่าแต่งแล้วก็มีลูกเลยใช่ไหมคะใจจริงก็อยากทั้งคู่แต่ก็แต่ก็บ้างานทั้งคู่เหมือนกันคือเขาว่าแล้วแต่เราคือพี่ชินก็จะมีความแบบว่าหลังขอจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึงไ ก็ยอมกว่าเดิมใช่อันนี้คือแบบยอมกว่าเดิมเย็นกว่าเดิมให้กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบทำไมไม่เป็นหนีตั้งนานแล้วรีบๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นยอมทำใจเรือทุกอย่างใช่มันก็แบบเซอร์ไพรส์อยู่มันก็แบบนั้นเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ